ผมชอบเล่นตัวละครชายครับ ใช่ครับ ผมเป็นผู้ชายทั้งแท่ง และชอบเล่นตัวละครชายโว้ย ซึ่งเกมสมัยนี้ตัวละครหญิงเยอะมาก ตัวละครชายแทบไม่มีให้เล่น คุณ คุณพระคุณเจ้าไม่เข้าใจทำไม ทำไมสังคมถึงทำกับผมอย่างนี้ มึงตัวละครชายมันเท่นะเว้ย ถ้าเราตัวละครชายนะครับมาถือดาบเอ่อแล้วก็ใส่ชุดคลุมสุดเท่เราจะได้เวอร์จิลสุดหล่อบาดาฟัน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 เอ่อจัสมินคอนปิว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 ชิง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 เงี้ยตัวละครหญิงถือดาบเราได้แค่มิยาบิคุณ ความเท่มันต่างกันไหม เอามาวางข้างๆกันดิตัวละครหญิงถือดาบอะไรอะสเตลล่าเบดก็ได้อะมันไม่เท่เท่าคุณ
เออพี่ครับพี่ครับผมว่า ผมว่าสเตลล่าไม่ได้ขายเท่นะครับพี่
พี่พี่ก็ว่างั้นน้อง พี่ก็ว่างั้น เราจะบอกกับสังคมยังไงว่าตัวละครที่เราเล่นแม่งเท่ชิบหายอะแต่แม่งสังคมสมัยนี้เขาชอบตัวละครหญิงเว้ยคุณดูเกมกาชาที่ออกมาดิตัวละครชายโอ้โหมีหยิบมือตัวละครหญิงเยอะมากไอ้บ้าแล้วผมเล่นอยู่เกมเดียวไงคือบูว่ากูจะพูดยังไงดีว่าตัวละครที่กูเล่นแม่งมีอยู่สี่ตัวที่เล่นได้ตัวผู้ชายอกพระผ่าสิคุณตัวละครชายมันก็มีปะปายแหละแต่แบบว่าตก meta ไปแล้วครึ่งนึงอ่ะมันยิ่งน้อยลงไปอีกป่ะเหลืออยู่สี่ตัวโอ้โหจะบ้า แล้ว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 เพื่อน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 เคยเปล่าเล่นเกม อาร์ พี จี อ่ะโอ้โหมีแบบเลือกนะอาชีพเลือกเพศเลือกแต่งตัวหน้าตาตัวละครเพื่อนกูเป็นผู้หญิงหมดเลยหายกูเป็นผู้ชายคนเดียวแถมนะเคยโดนไหมอ่านคอมเมนต์ใน Facebook จะเล่นตัวละครชายไปทำไมครับเอ่อเหม็นเหงื่อครับผมเล่นตัวละครหญิงสาวๆดีกว่าครับเล่นตัวละครชายแล้วก็จะมามองตูดตัวละครชายทั้งเกมนั่นแหละครับโอ้ไม่ดีเลยโอ้สกปรกโอ้เหม็นเหงื่อ
That's internal investigations business.
โอ้โหโกรธเลยผมโกรธว่ะทำไมเขามาด้อยค่าตัวละครชายเราอย่างนั้นวะแล้วก็นะพี่จะบ่นเหม็นเหงื่อได้ยังไงอะพี่ในเมื่อเราแต่งตัวละครให้เท่พี่เราไม่ได้แต่งตัวละครให้อุบาทเราแต่งให้เป็นสุดยอดปรมาจารย์ดาบเราไม่ได้แต่งให้เป็นลุงอ้วนโว้ยพี่ไม่ไม่มีใครมาบ่นนะเว้ยว่าเคโตสแม่งเหม็นเหงื่อเคโตสว่ะเหม็นเหม็นกลิ่นตัวอาเธอร์ว่ะมันไม่มีใครบ่นนะเว้ยเพราะฉะนั้นพวกเราเหล่าภาคีชอบเล่นตัวละครชายจงภูมิใจและสามัคคีกันไปคอมเมนต์ด่าแม่งกลับไอ้โทษโทษโทษ
Calm down, calm down, calm down.
แล้วก็นะคุณคุณเห็นในมอนฮันเปล่าตัวละครชายเกาะมันโคตรเท่นะเว้ยเกาะมันเต็มตัวเกาะหนาคุณมันดูใช้งานจริงมันดูแบบโหฟันสลาสลาฉูเกาะอย่างหนาอย่างเท่ดูชุดเกาะโอโดการอนภาคเวิลด์ดิหัวเป็นหมาป่าคุมทั้งตัวโอ้โหโคตรเท่ เออ แล้วถ้าจะให้พูดจริงๆนะ ทำไมเกมกาชาเขาถึงตัวละครหญิงเยอะขนาดนั้นน่ะ คือคือขายได้ใช่ป่ะ แล้วตัวละครชายมันยอดไม่ค่อยดีอ่ะ เพราะว่า Wuthering Waves หรือ Wuwa ที่พูดถึงเนี่ย เปิดมาก็ตู้จีหยานนะ จีหยานก็เท่นะ เอาหอกมาควงเป็นมังกร โอ้โห โคตรเท่เลย แต่น่าจะขายไม่ดีมั้ง หายไปเลยตัวละครชาย ตัวต่อมาเป็นเหยาอ่ะ พี่เหยาอ่ะ อืม หายไปเลยนะ ล่าสุดก็เป็นแบรนด์ป่ะ เออ ที่กำลังจะมา ก็อย่างว่า เอ๊สงสัยเกมกาชาเขาไม่นิยมตัวละครชายจริงๆแฮะ แต่ถ้าจะให้พูดว่าเราแพ้เลยก็ไม่ใช่ เพราะว่าเรามีเกม single player ยังไงเรา เกม single player เราอะตัวละครชายเต็มเลยนะเว้ย คุณความเท่ของตัวละครชายมันแบบมันสุดยอดเลยนะสำหรับผมอะคือเวอร์จิล ดันเต้ ไรเดน อ่า เครโตส อาร์เธอร์ มอร์แกน อะยาโอะก็ได้ อ่ะโยเนะอย่างเงี้ยโหคุณ ใครจะไม่อยากเล่น ก็เห็นว่ายาโสเล่นกันเยอะขนาดนั้นจนมันกลายเป็นอย่างนั้นน่ะ ตัวละครชายก็เป็นที่นิยมนี่หว่า พูดก็พูด แต่ทำไมในเกมกาชาตัวละครชายมันน้อยอย่างนั้นวะ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ และสุดท้ายเราก็บ่นอะไรไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าเราเป็นส่วนน้อยอะคุณ ถ้าจะให้พูดตามจริงผมก็รู้อยู่นะครับ ว่าทำไมเราถึงแพ้ ก็ดูนี่สิ โอ้พวกคุณ เออ เออ อืม และด้วยเหตุผลด้าน gameplay ด้วย สุดท้ายผมก็ต้องไปใช้ทีมผู้หญิง เพราะว่าผมผ่านหอไม่ได้คุณ ถ้าผมไม่ใช่ทีมผู้หญิง ตัวละครชายมันตก meta ไปส่วนใหญ่แล้วอะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะ ผมก็มาบ่นแซมแลมไปเรื่อยอะ ก็ก็ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ เฮ้ยพวกคุณแม่งเจ๋งว่ะ เฮ้ยเฮ้ยดีจังเลยมีคนฟังจนจบด้วย <laughs> ก็สุดท้ายก็ฝากด้วยนะครับช่อง แล้วก็เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ